อันนี้ก็คือเป็นตัวต้นเรื่องของคลิปนี้ก็คือหมูสามชั้น คือจริงๆแล้วว่าเราไม่ได้ตั้งใจกินเมนูนี้ มาร้านเนี้ยเพื่อจะกินแซลมอนดอง แต่วันเนี้ยมันไม่มี เราก็เลยอ่ะไหนลองสั่งหมูสามชั้นมากิน แล้วก็ซุปกิมจิหมูสามชั้น คือซุปกิมจิของเขาอะเข้มข้นมาก เราเป็นคนไม่ชอบกินซุปกิมจิเลย แต่ที่เนี้ยคืออร่อย number one อันนี้เนี่ยคือหมูสามชั้น คือไม่มีน้ำจิ้มนะ มันจะกินกับกระเทียมทอดแล้วก็ผักอะคือมันเข้ากันมาก
แล้วก็นี่เกี๊ยวผัก
อร่อยมาก
อ่ะ คือกลับมาก่อนคือจะบอกว่าผู้ชายอ่ะเคยกินหมูสามชั้นนี้แล้วที่เกาหลีแต่เขาไม่ชอบเพราะว่ามันมันมาก
ว่า เพราะ แต่มาที่ประเทศไทยอ่ะมันคือแบบ
เฮ้ย
มันคือพอกินได้สำหรับเขาแต่สำหรับเราอร่อยมาก แล้วเขาว่าก็เหมือนแบบมีทริคว่าเอาหมูสามชั้นเมื่อกี้ไปใส่ซุปกิมจิก็จะแบบเฮ้ยอร่อยก็คือไม่มันก็ดูไม่เลี่ยนเนาะมันก็กินได้แล้วที่นี่ก็คือเครื่องเคียงเติมได้ไม่อั้นก็มีผักมีกิมจิแล้วก็มีแบบเหมือนเนื้ออย่างหนึ่งอ่ะและนี่คือระหว่างทางคือกินไปจะหมดแล้วแล้วกินไปประมาณแบบ
จิ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบกว่าชิ้นนะมีใครนับได้บ้างว่ามันมีกี่ชิ้น
คือหมูมี
อันนี้คืออิ่มแบบอืดมากกินหมดเลยอ่ะแบบไม่เหลือเลยสองอย่าง
อิ่มไหม อิ่มไหมไม่อิ่มเหรอ
ก็คือจุกไปเลย ร้านที่เรามาก็ชื่อว่ามาโกเอกมัย
บุ๊ก
เดินทางง่ายมาก บี เอส เอกมัยลงประตูสี่แล้วเดินมานิดเดียว ร้านอาจจะมีอยู่สองชั้น มีชั้นบนกับชั้นล่าง วันนี้เราได้นั่งชั้นบน ก็ได้ถ่ายรูปอะไรกรุบกริบไป และอิ่มแล้วแน่นอนเราก็ลงมาทำถ่ายคอนเทนต์ข้างล่าง จะบอกว่าคือราคาก็อาจจะแรงหน่อยมีค่าแวตมีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคุ้มเพราะว่ามันจานใหญ่แล้วมันอร่อยแล้วก็วัตถุดิบดีนะ แล้วก็แบบมากลางคืนก็ถ่ายรูปสวยหน้าร้านไม่มีคนด้วย กินอิ่มแค่ไหนก็ต้องเขม่วพุงไว้เพราะถ่ายรูปก็คือจะบอกว่าวันนี้กินอิ่มแล้วก็ฟินมาก แล้วอยากจะบอกว่าคือมีพริกติดฟันอะใครไม่ยอมบอกอะถ่ายรูปเสร็จไปหมดแล้วอะโอ้เกลียดอะ